สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะนักแสดงจากคุณวาฬร้านชำค่ะ มิ้ลค์พรรษานะคะ
เลิฟค่ะ
จูนวรรณวิมลค่ะ
มิวนิคค่ะ
ตอนนี้ก็ปมเลิกกว่าจะรักกันก็ยากแล้วเลิกกันแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องมาหาวิธีแก้ด้วยกันว่าเออเราจะแก้ไขปัญหานี้ของคู่เรายังไงดีแล้วก็ยังมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาแมวน้ำเจอแม่คือหน้ามุยตลอดเลย จะหาแบบ วิธีแก้สิ่งนี้ยังไงเพราะว่าเป็นสิ่งที่ใหญ่แล้วก็สำคัญในชีวิตมาก
หนูว่าจริงๆเรามันก็หนูว่าจริงๆมันก็คือชีวิตคือเหมือนแบบ เรามีทุกข์มีสุขมีเศร้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อยู่ที่ว่า เอ่อวาฬกับแมวน้ำอะเขาจะมีวิธีการรับมือยังไง ที่แบบจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้น เราก็ไม่รู้ว่า อี พี ต่อไปมันจะหวานมากหวานน้อยแค่ไหน หรือว่าจะขมมากขมน้อยแค่ไหนก็ต้องรอติดตามค่ะ จริงๆเราต้องกดดันอยู่แล้ว เพราะว่ามันชัดเจนมากว่าพอเขาทำให้เราเห็นภาพว่าเมาส์มาร์ทเนี่ยเติบโตไวแล้วก็คนใช้ผู้บริโภคเยอะขนาดเนี้ยร้านชำเล็กๆอย่างเราอะจะไปต่อยังไง แต่คิดว่าสุดท้ายแล้วมันต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้อยู่ที่ว่าจะไปในทิศทางไหนค่ะ เรามีชาวบ้านเยอะมากที่เป็นกำลังใจ่ให้เรา
ๆใช
หนูว่า หนูชอบ part นี้นะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ดูอบอุ่นอะเออเรามีคนรอบตัวที่ให้กำลังใจเราไม่ว่าไม่ไม่มากก็น้อยอะ part จริงๆนี้ก็คือด้วย character ของม่านมุก เขามีความแบบแววตาเจ้าเล่ห์มันเลยเดายากที่เขาจะมาดีหรือว่ามาร้าย เขามาปั่นเราหรือเปล่า หรือว่าเขามาทำมาเป็นแบบว่าตีสนิทหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ ไม่แน่ซีรีส์เรื่องนี้นะคะพลิกล็อกเยอะมาก ร้องไห้เสียใจยังสวย
เอ้ย
จริง คือเป็นจังหวะที่ลงที่ลงเตียงแล้วปึ้งแล้วก็ อย่างเงี้ย ไม่ใช่อะไรค่ะ ตอนนี้ ตอนนั้นวานเหม่อแล้วค่ะ วานไม่เอาอะไรแล้ว จริงค่ะ ต้องขอบคุณมุมกล้องนะคะ ที่ทำให้ทุกคนมองว่ามิ้ลค์พรรษาเอ้ย คุณวาฬร้านชำสวยมาก ขอบคุณมากนะ เป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ที่มันเป็นแบบเหมือนน้ำตาคอเบายิ้มทั้งน้ำตา
อย่างเงี้ย เม็ดอยู่แล้ว
เม็ดอยู่แล้วไม่ถึงเลิฟนะที่เม็ด ที่เป็นแบบเหมือนน้ำตาคอเบ้าแล้วก็หน้าเบะนิดนึงเลยอย่างเงี้ยใช่ใช่คือเหมือนเราทุ่มเทมากแต่มันก็แบบ ดันมาติดขัด โดยที่เราไม่ได้ plan เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ค่ะเราว่าเลิฟพูด อืมก็คงพูดก็พูดทั้งกับแม่แล้วก็กับแฟน ถือว่าได้พูดแล้วตัวแม่เองหรือว่าตัวแฟนเองจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็อยู่ที่เขานะจ๊ะ เขาแบบเข้มงวดขนาดนี้อะไรเงี้ยใช่ไม่ใช่แค่กับธุรกิจแต่กับแมวน้ำด้วยอะไรเงี้ยคือแรกๆมันจะไม่เห็นมุมนี้เลยมันจะมาถ่าย
ซีนน่าสงสารเลย
เศร้ามากคือตอนแรกทุกคนเชียร์ให้แบบว่าชมพูรีบไปบอกแม่สักทีว่าแบบเราเป็นแฟนกันเออบอกไปปึ้
อืม แต่พอบอกก็
ง ไปต่อกันไม่ถูกเลย
ก็ไม่เลิศ
<laughs> ไม่เลิศเลย
ๆหน้าแม่เป็นมีมมากเลยอะ
ใช
เออ่
คือตอนเนี้ยหน้าแม่อยู่ทุกที่
หน้าแม่เป็นมีมเยอะมาก
แต่ว่าแบบคือมันเหมือนทำให้หลายๆคนหลายๆคนเห็นว่าบางทีการที่เราคิดว่าเฮ้ยเนี่ยมันน่าจะจบแล้วหมายถึงว่าบอกไปเนี่ยมันจบแน่นอนมันต้องดีแน่นอนมันอาจจะแบบ
อืม
ไม่ใช่อย่างที่เราคิดมันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นก็ทางทางคู่เราก็หวั่นๆเนาะล่าสุดมีการแบบว่าเอ๊ะหรือเราแยกกันอยู่ดีไหมอะไรอย่างนี้ซึ่งแบบว่าอ้าวเศร้าเลย
อืม เออ เราก็อดทนแล้วเราก็พยายามคิดบวกว่าเอ้ยหรือลองแบบไม่ต้องมาอยู่บ้านเดียวกันไหมลองกลับแยกไปอยู่กันเหมือนเดิมเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น
สุดๆอะ
แต่ก็จะดีขึ้นเหรอ
คือรู้สึกว่าส่วนหนึ่งที่ชมพูตัดสินใจบอกเพราะว่าอ่ะส่วนหนึ่งเราก็อยากให้เราก็อยากให้ต้นน้ำรู้สึกดีด้วยว่าแบบเออเราจะแสดงความชัดเจนนะแล้วอีกส่วนหนึ่งเราเคยแบบยับยับกับแม่แล้วแม่แบบว่า แมวน้ำเขามีแฟนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือคุณวานแม่ก็จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พอบอกไปของเราปุ๊บ จึง
อืม
หรือว่าแม่จริงๆแล้วแม่มีเหตุผลบางอย่าง
อันนี้ก็ต้องรอดูว่าทำไมคุณแม่เขาถึง react ออกมาในรูปแบบนั้นเพราะว่าถ้าที่เขา react ออกมามันมีสองแบบเนาะหมายถึงว่ามีทั้งมุมที่เขาทำตัวไม่ถูกแล้วก็มุมที่อยู่ดีๆก็ดีใส่เรามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ยังไม่มีใครรู้เหตุผลว่าทำไมคุณแม่ถึงทำอย่างนั้น
อืม เออ อืม หรือจริงๆแม่เป็น ไบโพล่า
แล้วแต่อารมณ์
ก็แค่ ก็น้อยใจก็เป็นคนขี้น้อยอกน้อยใจนั่นแหละแต่ แต่ก็ไม่อยากพูดไปตรงๆให้เขาอึดอัด
เขาเรียกว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ในความสัมพันธ์
อืม
มากๆแบบมาก
หุยยากอ่ะเป็นจูนจูนจูนไม่เก็บมาถึงสามปีแน่นอน <laughs> คือไม่ เออพอเขาครบสามปีโดยที่ไม่บอกใครเลยพี่มันอึดอัดนะคะ
ๆอืม
เออ แล้วจูก็รู้สึกว่าถ้าเป็นจูจูคงแบบ พยายามขอยิ่งคนที่บ้านยิ่งต้องรีบบอกใช่คนภายนอกโอเคไม่เป็นไรที่ทำงานจริงๆไม่ได้ซีเรียสแต่จริงๆคนที่บ้านควรจะต้องรู้นะเป็นคนแรกเลยอืม
อืม
นี่คนที่ทรมานที่สุดคือคนนี้เลยนะ
ใช่แต่ว่าในส่วนของเราเองก็ไม่แพ้กันเพราะว่าเหมือนแบบคุณแม่อะเลี้ยงชมพูมาคนเดียวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
อืม
ทำให้ชมพูเนี่ยเขาแบบมีความผูกพันกับแม่มากๆแล้วเขาก็กลัวว่าถ้าสมมติวันหนึ่งบอกไปแล้วความสัมพันธ์ของเขากับแม่จะเปลี่ยนไป
อืม อืม
ซึ่งแม่เป็นคนที่สำคัญในชีวิตเขามากๆแต่ว่าคนนี้ก็สำคัญมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาเลยมีความแบบ
อืม
ชั่งใจอยู่นานมากว่าจะทำไงกับสถานการณ์นี้ดีอะไรเงี้ยค่ะจนสุดท้ายก็ได้บอกไป แต่ก็ไม่ได้เป็นเหมือนที่ชมพูคิดสักเท่าไหร่ ใช่
ใช่แม่กำลัง
อาจจะอยู่ใน part นั้นของหนูน่าจะเป็นตัวที่มัน ยิ้มแบบฮือๆแล้วก็มีน้ำตาในตา
อ๋อ
<laughs> ยิ้มก็ได้อะ <laughs> เอออย่างนั้นนะคะ
สรุปมันเป็นซีรีส์รักโรแมนติกไหมฮะเนี่ย
รักโรแมนติกซีรีส์เขาเรียกว่าอะไร feel good เอ
Feel good แบบที่เราบอกกันมาตลอด
อ
แค่ตอนนี้ อี พี แปดแล้วเท่านั้นเอง
แปด
อ่ะตรงนี้ก็คือเราไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงอีกสอง อี พี นะคะ ก็ต้องไปกดบัตรแล้วก็ไปดูกันใน Final อี พี คือ จากที่ <laughs> ตั้งแต่ อี พี หนึ่งจน อี พี แปด มันก็จะมีความครบรสอยู่แล้ว อีกสอง อี พี ก็คือน่าจะไม่เบา อาจจะหน่วงจนวินาทีสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าจะมีความสุขแล้วก็มาหน่วงอีกรอบหนึ่งก็ไม่รู้
เออ
อารมณ์สวิงเวอร์
อาจจะอารมณ์ส่วิงนิดนึง
ใช ตอนนี้น่าจะขาดน้ำตาลหนู
คือมันก็ happy ประมาณเจ็ด อี พี แล้วอะคือมันจะเศร้าแค่ อี พี เดียวมันก็แบบกระไรอยู่หนูเห็นแฟนๆชอบนะ แฟนๆบอกว่าอย่าเพิ่งเลิกกันแล้ว อี พี เดียวมาดีกันเลยนะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
แฟนๆเธอน่ากลัวเหมือนกันเนาะ
ใช่เดี๋ยว
ความเจ็บปวด
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป reshoot ใหม่เอาตามแฟนๆบอกเลยอะเหมือนที่ผ่านมา จะเป็นแบบ อะไรนะพี่มิวทำอะไรก็แบบ
โดน
ก็โดนตลอด แล้วก็รอบล่าสุดเหมือนแบบแม่แมวน้ำทุกคน ไปลุมคุณวานคนเดียวเลยอะไรเงี้ยใช่แต่เราเล่นเราเล่นคือ มันต้องมันสุกอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้สุกแบบ ลื่นไหลอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีสะดุดความเศร้าบ้างอีกนิดนึง
อี พี เก้าก็ ยิ้มเหอะเราอะ
คู่นี้เศร้ามาหลายรอบแล้ว
<laughs> ยิ้มหน่อย ยิ้มบ้างคือแม่ต้นน้ำชมพูเนี่ยรอมาตั้งแต่ อี พี หกอะพี่ อี พี ห้าด้วยซ้ำห้าไม่ยิ้มหกไม่ยิ้ม อี พี อะไรไม่รู้ยิ้มออกมานิดนึงแล้ว หุบยิ้มอีกแล้ว อี พี อี พี ล่าสุดไม่ยิ้มเลย เออ คือแม่ต้นน้ำชมพูแบบซึมแล้วอะแบบอยากเห็นรอยยิ้มลูก ยิ้มหน่อย คิดว่า อี พี เก้าน่าจะยิ้มนะคุณแม่ ยิ้มเถอะ ยิ้มหน่อย
คือหนูรู้สึกว่าการที่เราปูมาแบบว่า เศร้าขนาดนี้ ตอนสุดท้ายเราอาจจะรู้สึก
เศร้ากว่าเดิม
ไม่ตอนสุดท้ายอ่ะเราก็จะรู้สึก ถ้าสมมติว่าสมมุติว่า <laughs> สมมุติว่ามัน
อ่า
happy เราก็จะรู้สึก happy มากๆเพราะเรารู้สึกว่าเราฝ่าฟันอุปสรรคมาได้แล้ว
ครับ
แต่ happy ไหม ก็ต้องรอดู คืออยากจะบอกว่าตอนที่เราอ่านบทเราก็แบบเฮ้ย อี พี แปดแล้วนะพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่คะ อี พี แปดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละค่ะต้องรอดูว่ามันจะเป็นไงใครจะไปรู้ว่ามันอาจจะแบบสุขจนทำให้เรารู้สึกแบบอิ่มเอมหัวใจมากๆก็ได้
ก็อยากขอบคุณทุกแรง support ทั้งแบบในด้อมแล้วก็รวมไปถึงนอกด้อมด้วยนะคะที่แบบ support ซีรีส์คุณวาฬร้านชำมาเป็นอย่างดีก็รู้สึก ดีใจที่ทุกคนชอบแล้วก็บางคนอาจจะมีประสบการณ์เหมือนพวกเราในซีรีส์นะคะก็หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นแรงผลักดันหรือว่าแรงกำลังใจให้ใครหลายๆคนนะคะ
ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี แปด ก็เห็นพลังทรงงานหนักของแม่ๆทุกคนนะคะ เชื่อว่ามีหลายๆด้อมเลยที่ช่วยกันมากๆ แล้วก็ขอบคุณด้อมอื่นๆที่คอยแวะเวียนมาเจอพวกเรานะคะ ขอบคุณมากๆ ดีใจที่ได้เจอแล้วก็ขอบคุณที่ชอบคุณวาฬร้านชำนะคะ ก็หวังว่า อี พี สุดท้ายเราจะได้มาดูร่วมกันนะคะ
โชว์สุดพิเศษจากพวกเราสี่คน แต่ละคู่ก็จะมีอะไรแปลกใหม่ที่ไม่เคยทำและจะได้ทำในงานนี้เป็นที่แรก เพราะงั้นถ้าคุณผู้ชมไม่กดบัตรเนี่ย คุณผู้ชมก็จะพลาดบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่ไม่สามารถเห็นได้อีกถ้าไม่มาในงานนี้ เออ
ก็จริงๆก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ร่วมกันตั้งแต่เปิดร้านชำจนตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาปิดร้านชำแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันเป็นสักขีพยาน <laughs> ในการพยานรักในการปิดร้านชำในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของหนูกับพี่จูนด้วยที่จะมีงาน Final อี พี ด้วยนะก็ตื่นเต้นแล้วก็รอที่จะไปดู Final อี พี พร้อมกับทุกคนมากๆค่ะ
เหนื่อยเลยนะ <laughs> เพลงของเรานะคะ ขอจูบมิวนิกค่ะ ก็เป็นเพลงแรกของเราสองคนเนาะชื่อเพลงว่าเหนื่อยจะถามนะคะ ก็เป็น feel แบบ feel เศร้าเอยใดนั่งฟังบนรถฝนตกพรำๆถือก็เปิดได้เลย ก็คือไม่ใช่แค่มีแค่เราสี่คน
ค่ะไม่ใช่แค่ ไม่ใช่มีแค่พวกเราสี่คนนะคะยังจะมีพี่พลอยพี่จริงๆพี่กอฟพ่วงกับด้วยค่ะส่วนเพลงที่พี่มิวพูดไปขอขยายความนิดนึงมีหนึ่งรางวัลคนเก่งและสองเราติดตามอ่า
ใช่ก็เพลงน่าจะใกล้ๆกัน spoil แค่นี้
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามี
มีความหมายแบบใกล้ๆกัน
แต่ว่ามีแบบ spoil รวมไปกับซีรีส์ อี พี ล่าสุดแล้วก็ลองไปแกะหากันดูขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ